การพัฒนาผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ ตำบลแม่ทา กลุ่มจักสานหมู่ที่สี่ ตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อหลักสูตร การพัฒนาผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ จำนวนชั่วโมงเรียน สี่สิบ ชั่วโมง วิทยากร นายเจริญปัญญาสม
ชื่อเจริญปัญญาสม บ้านห้วยทราย ตำบลแม่ทาแม่ออน อายุ ได้หกสิบแปดปี เป็นอสม ประจำบ้านห้วยทราย ปัจจุบันเป็น นักศึกษากศน อำเภอแม่ออน เพราะว่าบ้านเขาตำบลเขามันมีไม้ไผ่ไม้อย่างนัก จะดูมันนักเลย มีความคิดว่าจะ จักสานอย่างนี้ตั้งกลุ่มขึ้นมาครับเรื่องกศนช่วยสนับสนุนกลุ่มจักสานและกลุ่มผู้สูงอายุบ้านเขานี่ครับ
ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เป็นภูมิปัญญาของคนในชุมชนตำบลแม่ทา ในการนำมาแปรรูปโดยการจักสานเพื่อเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน แต่เนื่องด้วยพื้นที่ในชุมชนมีไม้ไผ่เป็นจำนวนมาก กลุ่มจักสานของชุมชนตำบลแม่ทาจึงมีแนวคิดร่วมกันที่ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ขึ้น ที่แต่เดิมเริ่มต้นไม้ไผ่นั้นมีการนำมาแปรรูปหรือที่เรียกว่าการจักตอกเพื่อใช้ในการเกษตร เช่น การมัดกล้าข้าวในการทำนา การผูกหรือมัดของ ซึ่งทางกลุ่มและชุมชนตำบลแม่ทา ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นี้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น รวมถึงการฝึกอาชีพผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน กศน.ตำบลแม่ทา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวในการนำวัสดุที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการนำไม้ไผ่มาดัดแปลง เพื่อการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย ภายใต้แนวคิดการใช้งานได้จริง รูปแบบการตกแต่งให้เกิดลวดลายที่สวยงาม ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันการแปรรูปไม้ไผ่เป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยม เพราะราคาไม่แพงเกินไป สามารถนำมาตั้งวางไว้ได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ขึ้นอยู่กับประโยชน์การใช้งาน จากที่มาดังกล่าว กศน.ตำบลแม่ทาจึงได้จัดส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยนำวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาใช้ มีการออกแบบตกแต่งเพิ่มเติมจากผลิตภัณฑ์เดิม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้า รวมถึงการออกแบบให้สินค้ามีความหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น และเป็นการส่งเสริมช่องทางของการจำหน่ายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ ให้กับผู้ที่ดูแลกลุ่มผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ของชุมชน โดยการเข้าร่วมกลุ่มผลิตภัณฑ์ของกศน.อำเภอแม่ออน ผ่านช่องทาง โอ โอ ซี ซี และการจำหน่ายผ่านกลุ่ม Facebook และสื่อโซเชียลมีเดีย ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ประกอบด้วยเส้นตอก ผิวหวาย ผิวไม้ไผ่ กรรมวิธีการผลิตหรือกระบวนการผลิต นำไม้ไผ่มาจัดทำเป็นตอกเส้นตามขนาดที่เราต้องการ แล้วนำมาทิ้งไว้ให้แห้ง สร้างแบบของตัวผลิตภัณฑ์จักสาน นำเส้นตอกมาขึ้นรูปตามแบบที่กำหนด เก็บรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์ รูปร่างของผลิตภัณฑ์ มีหลายรูปแบบหลายขนาด เช่น ทรงรี ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม จุดเด่นของงานจักสานจากไม้ไผ่ เป็นงานที่นำมาจากฝีมือของภูมิปัญญาในชุมชนท้องถิ่น ซึ่งไม่ได้พึ่งพาเครื่องมือช่าง หรือเครื่องจักรตอกแต่อย่างใด บางผลิตภัณฑ์ก็นำเส้นพลาสติกมาสร้างลวดลายที่โดดเด่น โดยเน้นการผลิตตามความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ด้านคุณภาพ ผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติและของเหลือใช้ และรูปแบบตามความต้องการของลูกค้า และการใช้งานได้จริง เน้นผลิตตามบริบทของชุมชน ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนและชุมชน ใช้งานได้จริง เช่นการทำข้อง การทำฝักใส่มีด หรืออุปกรณ์การใช้งานด้านต่างๆ เป็นต้น การใช้งานและการเก็บรักษา ควรเก็บไว้ในที่ไม่มีความชื้น เพราะไม้ไผ่มีข้อจำกัดในการเก็บรักษา ซึ่งควรเก็บไว้ในที่แห้ง ราคาจำหน่าย ราคาปลีกและส่ง เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด
นี่ ต้องขึ้นรูปขึ้นอย่างแล้วต้องมาใส่แวกใจอย่างกันมอดกันเชื้อรา ก็ได้งานได้นานๆเนี่ย กันละห้าสิบถึงร้อยครับนี่อย่างนี้ก็เหมือนกัน อย่างเดียวกันหมดครับตรงนี้ถ้าถ้าเอารูปเราต้องขึ้น เดี๋ยวใส่แวบใส่อย่างมันสบายต้องมามันกันมอดกัน เชื้อราได้หมด
ช่องทางการจำหน่ายสินค้าในปัจจุบัน จำหน่ายช่องทางของกลุ่มชุมชนตำบลแม่ทา หมู่ที่สี่ บ้านห้วยทราย ตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ และช่องทางจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ ในเพจ Facebook และกลุ่ม ไลน์ เป็นต้น กำลังการผลิตจำนวน สาม ชิ้นต่อสัปดาห์ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดและลักษณะของผลิตภัณฑ์ ยอดการจำหน่ายในปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า